ค่ะวันนี้ก็กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องน้องนิชาพาบ้านนะคะ อี พี ที่ศูนย์เจ็ดสี่นะคะ อี พี ที่ศูนย์เจ็ดสี่ของน้องนิชาพาบ้านนะคะ สนใจติดต่อหรือแอดไลน์หาน้องนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะพี่ๆ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ เป็นเบอร์เดียวกันนะคะ มีเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกรายการเลยนะคะ สนใจรายการไหนนะคะ ติดต่อน้องเข้ามากันได้เลยนะคะ รายการละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีค่าจัดส่งกล่องละห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆ สนใจกี่รายการก็ค่าจัดส่งกล่องละห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆ หากพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ ติดต่อน้องกันได้เลยนะคะ มาเริ่มที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นนางกวักนะคะ พี่ๆ นางกวักของหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการนี้นะคะ นางกวักหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ๆวัดของวัดหนองโพนะ พี่ๆรายการนี้นะคะ วัดหนองโพนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆพระบ้านพระเหมานะคะ น้องเอามาแบ่งปันให้พี่ๆในราคาพิเศษนะคะ สนใจรายการไหนนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ สนใจรายการไหนนะคะ ติดต่อน้องเข้ามากันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ หากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ อยากได้รูปเพิ่มเติมแอดไลน์มาสอบถามน้องกันได้นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ พี่ๆต่อมารายการที่สองนะคะเป็นพระปิดตาพิมพ์แข้งหมอนนะคะ พี่ๆพระปิดตาแข้งหมอนเล็กนะคะ ของหลวงปู่จีนนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นของหลวงปู่จีนนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระปิดตาแข้งหมอนของหลวงปู่จีนนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ เป็นเป็นแข้งหมอนเล็กนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นแข้งหมอนเล็กนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ พี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นรายการที่สาม รายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ พิมพ์รัศมีนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นของหลวงปู่สุขพิมพ์รัศมีนะคะ เนื้อตะกั่วนะคะ พี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ พี่ๆเป็นเหรียญหล่อนะคะ ของหลวงปู่สุขนะคะ พิมพ์รัศมีนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สามนะคะ พี่ๆค่ะต่อมารายการที่สี่นะคะ พี่ๆรายการที่สี่เป็นพระปิดตานะคะ พี่ๆของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เนื้อผงพุกลักนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นเนื้อผงพุกลักนะคะ ออกที่วัดสะพานสูงนะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ออกที่วัดสะพานสูงนะคะ หากพี่ๆสนใจรายการนี้นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะสายด่วนสายตรงกันมาได้เลยนะคะรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะ พี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สี่นะคะ พี่ๆค่ะ หากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อน้องเข้ามากันได้เลยนะคะพระปิดตาเนื้อผงพุกลักนะคะ ของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สี่ ต่อมารายการที่ห้านะคะพี่ๆรายการที่ห้าเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ออกที่วัดสุทัศน์นะคะ รายการนี้ออกที่วัดสุทัศน์นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท้าวเวสสุวรรณนะคะ ออกวัดสุทัศน์นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อน้องกันมาได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะ พี่ๆหากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย รายการนี้เป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ ต่อมานะคะ เป็นรายการที่หก รายการที่หกนะคะ เป็นเหรียญพนมมือหลวงปู่รอดนะคะ วัดบางน้ำวนนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นของวัดบางน้ำวนนะคะ พี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่รอดนะคะ เหรียญพนมมือนะคะ พี่ๆเก่าๆแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่รอดนะคะ หากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ เหรียญพนมมือหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะคะ ต่อมานะคะ เป็นรายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญแจกแม่เอ้ยเป็นของพระแจกแม่ครัวนะคะ พี่ๆของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นของหลวงปู่สุขนะคะ เป็นพระแจกแม่ครัวนะคะ ที่หลวงปู่สุขแจกพวกแม่ครัวที่เขาไปช่วยงานที่วัดนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ เป็นพระหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ หากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ต่อมารายการที่แปดนะคะ พี่ๆค่ะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระปิดตาพิชัยนะคะ อยุธยานะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นของจังหวัดอยุธยานะคะ พี่ๆพระปิดตาพิชัยนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ พี่ๆค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ หากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ สายด่วนสายตรงกันมาได้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้ทุกองค์นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้ทุกองค์นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่แปดนะคะ พี่ๆค่ะ ต่อมารายการที่เก้า รายการที่เก้าเป็นเหรียญหล่อนะคะ พี่ๆเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะคะ ของจังหวัดพิจิตรนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นวัดท่าหลวงนะคะ ของจังหวัดพิจิตรเลยนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้นะคะหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะคะ จังหวัดพิจิตรนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ สนใจติดต่อกันได้เลยนะคะ คนพิจิตรนะคะ มีเก็บไว้นะคะ ไม่พลาดนะคะ ไม่น่าพลาดนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบนะคะอ๋อรายการที่เก้ารายการที่เก้านะคะ พี่ๆค่ะ น้องพูดผิดน้องขออภัยด้วยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่เก้านะคะ พี่ๆต่อมารายการที่สิบ รายการที่สิบนะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ ของหลวงปู่โตนะคะ ออกวัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการนี้นะคะ ของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็นเหรียญเป็นไม่ใช่เป็นเหรียญนะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นพระศิวลีนะคะ ของหลวงปู่โตนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ของวัดประดู่ฉิมพีนะ หากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบนะคะ พี่ๆค่ะ ต่อมารายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็น เป็นพระ ห้า พระห้าพระ เป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นพระเจ้าห้าพระองค์เนื้อผงใบลานนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ พี่ๆมีพระจะมีพระห้าพระองค์นะคะ เป็นเนื้อผงใบลานนะคะ พี่ๆของวัดหลวงพ่อคานนะคะ พี่ๆอ๋อน้องพูดผิดน้องกระตุกกระตักนะคะ พี่ๆขออภัยด้วยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นของออกที่วัดบางคลานนะคะ พี่ๆของออกที่วัดบางคลานนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระเจ้าห้าพระองค์นะคะ ออกที่วัดบางคลานนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ พี่ๆพระเนื้อผงพิมพ์พระพุทธนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงไม่ทราบที่นะคะ หากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ พี่ๆศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สองนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสองแล้วนะคะ พี่ๆค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบสองแล้วนะคะ หากพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เป็นรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ วัดเฉลิมพระเกียรตินะคะ รายการนี้นะคะ เป็นวัดเฉลิมพระเกียรตินะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ ออกที่วัดเฉลิมพระเกียรตินะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ วัดเฉลิมพระเกียรติเลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสามนะคะ พี่ๆค่ะ ต่อมารายการที่สิบสี่เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ ไม่ทราบที่นะคะ รายการนี้ไม่ทราบที่ว่าเป็นพระที่ไหนนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ พระสมเด็จปกโพนะคะ พี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ สวยๆกันทุกรายการเลยนะคะ เป็นพระบ้านพระเหมานะคะ น้องเอามาแบ่งปันให้พี่ๆนะคะ มาอุดหนุนน้องนิชาพระบ้านกันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นสมเด็จปกโพไม่ทราบที่รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อมารายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้าเป็นพระสมเด็จพิมพ์คะแนนนะคะพี่ๆพระสมเด็จพิมพ์คะแนนนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะสนใจนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะหากพี่ๆสนใจนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆสวยๆทุกรายการเลยนะคะพี่ๆพระบ้านพระเหมาราคาแบ่งปันพี่ๆนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะต่อมารายการที่สิบหกนะคะพี่ๆรายการที่สิบหกเป็นสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะพี่ๆสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะฐานคู่บางขุนพรหมนะคะรายการนี้นะคะเป็นฐานคู่บางขุนพรหมนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะหากพี่ๆสนใจนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สองนะคะโทรได้ add ไลน์ได้นะคะถ้า add ไลน์ไม่ได้ก็โทรมาหาน้องได้นะคะเดี๋ยวน้องจะลอง add ไลน์กลับไปหาพี่ให้นะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะคะฐานคู่บางขุนพรหมนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบหกนะคะต่อมารายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดนะคะเป็นหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะเนื้อผงนะคะของหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะเนื้อผงหลวงพ่อกวยนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะสนใจนะคะติดต่อกันได้เลยนะคะของหลวงพ่อกวยนะคะรายการนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อกวยนะคะสนใจนะคะติดต่อน้องเข้ามากันได้เลยนะคะหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะของหลวงพ่อกวยนะคะสนใจนะคะติดต่อกันมาได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อมารายการที่สิบแปดนะคะเป็นพระบุสาลี สาลี บุตรนะคะของหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นของหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆน้องพูดชื่อหรือพิมพ์พระผิดนะคะน้องต้องขออภัยพี่ๆด้วยเลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นพระบุสาลีลีบุบุตรนะคะรายการนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อกวยเหมือนกันนะคะรายการนี้นะคะพี่ๆหากพี่ๆสนใจนะคะติดต่อกันมาได้เลยนะคะรายการนี้นะคะรายการละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะราคาแบ่งปันพี่ๆเลยนะคะพี่ๆค่ะหากพี่ๆสนใจนะคะติดต่อน้องเข้ามากันได้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะพี่ๆรายการที่สิบแปดนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้ทุกรายการเลยนะคะพี่ๆเป็นพระบ้านพระเหมานะคะน้องเอามาแบ่งปันในราคาพิเศษให้พี่ๆเลยนะคะต่อมาเป็นเหรียญกันบ้างนะคะพี่ๆเหรียญเป็นเหรียญเต่านะคะของหลวงปู่หลิวนะคะรุ่นเจ้าสัวนะคะพี่ๆ เหรียญเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นเจ้าสัวนะคะรายการนี้นะคะแบบนี้เลยนะคะหลวงพ่อหลิวนะคะรายการนี้นะคะเก่าๆแบบนี้นะคะนี่นะคะมีเขียนด้วยนะคะรุ่นเจ้าสัวนะคะ เลี่ยมกรอบมาให้แบบนี้เลยนะคะเจ้าของเดิมเลี่ยมกรอบมาให้แบบแบบนี้เลยนะคะเนื้อจะผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ สิบเก้านะคะรายการที่สิบเก้านะคะหากพี่ๆสนใจนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ หากพี่ๆสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะพี่ๆรายการที่สิบเก้านะคะสวยๆแบบนี้นะคะต่อมารายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะคะสนใจนะคะติดต่อน้องกันได้เลยนะคะพี่ๆค่ะสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะรายการนี้นะคะเป็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะพี่ๆสนใจนะคะติดต่อน้องเข้ามากันได้เลยนะคะรายการนี้นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะสนใจนะคะติดต่อน้องกันได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะของหลวงพ่อคงนะคะวัดบางกระพร้อมนะคะแบบนี้นะคะผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วนะคะพี่ๆค่ะผ่านการใช้งานจากเจ้าของเดิมมาบ้างแล้วนะคะน้องได้มาแบบนี้นะคะน้องก็เลยเอามาแบ่งปันให้พี่ๆนะคะเหรียญหลวงพ่อคงนะคะพระอุปชาคงนะคะวัดบางกระพร้อมนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะสวยๆแบบนี้นะคะสนใจนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ยี่สิบสองนะคะรายการที่ยี่สิบสองนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะวัดจันนิมิตรนะคะจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะรายการนี้นะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบสองนะคะรายการที่ยี่สิบสองนะคะหากพี่ๆสนใจนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยรายการที่ยี่สิบสองนะคะพี่ๆค่ะสวยๆทุกรายการเลยนะคะสนใจรายการไหนติดต่อน้องกันได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อมารายการที่ยี่สิบสามนะคะเป็นเหรียญ อารีนะคะเป็นเหรียญพระศรีอารีเมตไตรนะคะรายการนี้นะคะข้างหลังเป็นพระพุทธแบบนี้นะคะพี่ๆเหรียญพระศรีอารีเมตไตรนะคะพี่ๆหากพี่ๆสนใจนะคะติดต่อกันได้เลยนะคะพี่ๆเหรียญเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาเหรียญเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสนใจนะคะติดต่อกันได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบสามแล้วนะคะสนใจนะคะติดต่อกันได้เลยนะคะต่อมานะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะเป็นเหรียญ เป็นเหรียญหลวงพ่อดีนะคะวัดแจ้งพรหมนครนะคะรายการนี้นะคะข้างหลังนะคะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆข้างหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อดีนะคะวัดพรมวัดแจ้งพรหมนครนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆหากพี่ๆสนใจนะคะติดต่อกันได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะรายการที่ยี่สิบสี่นะคะต่อมารายการที่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญแปดรอบนะคะพี่ๆเป็นเหรียญแปดรอบนะคะของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญแบบของหลวงพ่อเกษมนะคะสุสานไตรรัตน์นะคะรายการนี้นะคะรายการนี้เป็นของจังหวัดลำปางนะคะพี่ๆของจังหวัดลำปางนะคะหากพี่ๆสนใจนะคะติดต่อกันได้เลยนะคะเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่เหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะคะหากพี่ๆสนใจนะคะติดต่อน้องเข้ามาได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่ ห้ายี่สิบห้านะคะน้องพูดผิดเป็นเหรียญห้ารอบนะคะพี่ๆเป็นเหรียญห้ารอบนะคะน้องพูดผิดน้องขออภัยด้วยนี่นะคะที่ระลึกครบห้ารอบนะคะของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบห้านะคะปกติน้องเคยได้แต่แปดรอบนะคะพี่ๆรอบนี้ได้ห้ารอบมานะคะรายการนี้นะคะน้องพูดผิดน้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆหากพูดชื่อพระผิดประการใดนะคะต่อมานะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ยนะคะพี่ๆเหรียญพ่อท่านนุ้ยนะคะแบบนี้นะคะข้างหลังจะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะสวยๆแบบนี้นะคะเก่าๆแบบนี้นะคะสนใจนะคะดูให้ถูกใจนะคะพี่ๆมาเช่าซื้อกับน้องได้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบหกนะคะหากพี่ๆสนใจนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะเหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ยนะคะเก่าๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเป็นเหรียญนางกวักนะคะของหลวงปู่บุญนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นของหลวงปู่บุญนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเป็นเหรียญนางกวักนะคะของหลวงปู่บุญนะคะสนใจนะคะติดต่อน้องได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดแล้วนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะต่อมารายการที่ยี่สิบแปด รายการที่ยี่สิบแปดนะคะเป็น อันนี้เป็นเหรียญนางกวักของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆเหรียญนางกวักของหลวงพ่อเดิมนะคะรายการที่ยี่สิบแปดนะหากพี่ๆสนใจนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพนะคะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญนางกวักนะคะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบ แปดรายการที่ยี่สิบแปดนะคะต่อมานะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้ามาดูหลวงปู่ทวดกันบ้างนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะรายการที่ยี่สิบเก้านะคะเป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะคะเก่าๆแบบนี้นะคะมีคราบความเก่าขององค์พระแบบนี้เลยนะคะพี่ๆมีคราบความเก่าขององค์พระแบบนี้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบเก้านะคะเก่าๆแบบนี้นะคะหากพี่ๆสนใจนะคะติดต่อกันได้เลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะพี่ๆสนใจติดต่อสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สองนะคะต่อมารายการที่สามสิบเป็นพระสมเด็จเนื้อโลหะนะคะข้างหลังเป็นซุ้มกอแบบนี้นะคะพี่ๆข้างหลังเป็นซุ้มกอเลี่ยมกรอบมาให้พี่ๆเอาไปพร้อมใช้งานกันได้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบนะคะสมเด็จเนื้อโลหะนะคะข้างหลังเป็นซุ้มกอนะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามสิบนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะสนใจนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะต่อมารายการที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นสมเด็จปกโพเนื้อดำเนื้อสีดำนะคะ พี่ๆสมเด็จปกโพเนื้อสีดำนะคะข้างข้างหลังมีคาถาชินบัญชรแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆข้างหลังนะคะ มีคาถาชินบัญชรนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ข้างหลังนะคะ พระคาถาชินบัญชรนะข้างหน้าเป็นสมเด็จปกโพนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ถูกใจนะคะ ติดต่อกันมาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ พี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อน้องเข้ามากันได้เลยนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อมารายการที่สามสิบสองกันนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ พี่ๆเป็นขุนแผนนะคะ ของหลวงปู่ทิมนะคะ ข้างหลังมีแปะแผ่นทองข้างหลังมาแบบนี้ แล้วก็มีจานยันของหลวงปู่ทิมนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ มีเป็นมีแปะแผ่นทองข้างหลังนะคะ ของหลวงปู่ทิมแล้วก็จานยันมาแบบนี้นะคะ พี่ๆเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบ สองนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ หากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นพระกิ่งพิมพ์นาคปกนะคะ พี่ๆพระกิ่งพิมพ์นาคปกนะคะ รายการนี้นะคะ แต่น้องไม่ทราบที่นะคะ รายการนี้น้องไม่ทราบที่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ พระกิ่งพิมพ์นาคปกนะคะ หากพี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อน้องเข้ามาได้เลยรายการที่สามสิบสามนะคะ ต่อมารายการที่สามสิบสี่ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นกุมารทองหลวงพ่อเต๋นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นกุมารทองหลวงพ่อเต๋นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นของหลวงพ่อเต๋นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ พี่ๆรายการที่สามสิบสี่แล้วนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ กุมารทองหลวงพ่อเต๋นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อน้องเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อมารายการสุดท้ายนะคะ รายการสุดท้ายและท้ายสุดนะคะ เป็น พระร่วงหลังรางปืนนะคะ เลี่ยมกรอบกันน้ำมาอย่างดีเลยนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นพระเก่าจริงๆเลยนะคะ พี่ๆมีสนิมแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆพระร่วงหลังรางปืนนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อน้องเข้ามากันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการสุดท้ายนะรายการที่สามสิบห้านะคะ พี่ๆพระร่วงหลังรางปืนนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อน้องเข้ามากันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการสุดท้ายเลี่ยมกรอบกันน้ำมาให้พี่ๆอย่างดีเลยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อน้องกันมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องก็มีพระมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ฝากช่องทางการติดต่อหาน้องนิชาพาบ้านนะคะ สนใจติดต่อได้เลยนะคะ แอดไลน์ได้โทรเบอร์ได้นะคะ เป็นเบอร์เดียวกันนะคะ พี่ๆศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ ฝากช่องทางการติดต่ออีกครั้งนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ มีเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกรายการนะคะ หากพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ ติดต่อสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องก็ขอกราบลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ